สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จูก็จะมาอธิบายให้กับมือใหม่ฟังนะคะ ว่าการทำ IF ทำยังไงนะคะ หลายคนถามเข้ามา inbox เข้ามาถามเยอะมากนะคะ อธิบายให้ฟังหน่อยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามา จูก็ดีใจด้วยนะคะเผื่อที่เริ่มต้นที่จะอยากจะลดน้ำหนักนะคะ อยากจะลดน้ำหนัก ตัวจูเองเนี่ยลดมาได้ 28 กิโลนะคะ โดยการทำ IF นะคะ แล้วก็ low carb carb คืออะไรก็คือแป้งนั่นเองคือพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ พวกแป้งต่างๆนะคะ นั่นแหละก็คือ carb นะคะ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ก็จะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่คิดที่จะเริ่มดูทุกคลิปนะคะ ก็ให้เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มเถอะนะคะ มันเพื่อตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อใครนะคะ เราทำนี่มันก็ได้ตัวเรานะคะ มันได้ตัวเรา คือเราจะไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายนะคะ มันจะเบาตัว มันจะทำให้รูปร่างเราดีขึ้น body เราดีขึ้นนะคะทำให้แบบว่าเรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ เดินเหินง่ายไม่ปวดข้อเข่าไม่ปวดขานะคะ ไม่เสี่ยงเบาหวานความดันนะคะ แพ็กเกจเบาหวานไม่ถามหานะคะ แพ็กเกจเบาหวานมีอะไรเบาหวาน ความดันโรคไตไขมันนะคะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ หลายๆอย่างตามเข้ามานะคะ ซึ่งมันเป็นภาระให้เราในภายภาคหน้านะ การที่เป็นโรคพวกนี้มันทรมานนะคะ มันจะกินอะไรก็ลำบากนะคะ ถ้าเราผอมถ้าเราสุขภาพดีแล้วเนี่ย เราจะกินอะไรก็ได้นะคะ เราจะกินอะไรก็ได้ กินแบบมีความสุขนะคะ การที่เราผอมได้เนี่ย ร่างกายของเราอ่ะจะเริ่มลดการอักเสบลงแล้วนะคะ ก็คือมันจะทำให้ฮอร์โมนของเราอ่ะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ การที่เราทำ IF เนี่ย มันจะทำให้เราฮอร์โมนของเราหิวอ่ะ มันจะทำให้ฮอร์โมนของเราอ่ะหลั่งแบบปกตินะคะทำให้เราแบบไม่ได้หิวจุกจิกอะไรขนาดนั้นนะคะทำให้เราหิวแบบปกติเหมือนคนผอมปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้อยากกินสวาปามอะไรขนาดนั้นนะคะจูเป็นแบบนั้นเลยนะคะ คนอ้วนคือเวลาตักข้าวน้อยๆเนี่ยกลัวตัวเองจะไม่อิ่มนะคะ คือกินข้าวมื้อนึงทีนึงนี่ก็คือ4จานฟาดเข้าไปเลยนะคะ4จานข้าวเหนียวนี่1กระติบก็ไม่อิ่มนะคะข้าวเหนียวเนี่ยปั้นนึงเนี่ยกำปั้นเนี่ยไม่อิ่มนะคะ ไม่อิ่มสำหรับจูต้องครึ่งกระติบไปเลยนะ ในหลายอย่างกับข้าวอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะซึ่งบางทีจูไปกินข้าวกับเพื่อนๆบางครั้งจูก็อายเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนจูก็ไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะตะกะแบบนั้นนะ คือนั่นแหละพูดถึงเรื่องไม่อิ่มแล้วก็คือเรื่องเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีไซส์เสื้อผ้าให้เราใส่นะคะ เลือกยากหน้าอกรอบอกเนี่ย50อ่ะจูยังใส่ไม่ได้เลยนะคะ หาไซส์เสื้อผ้าใส่ยากมากได้ซื้อแบบเสื้อผ้าของสาว plus size มาใส่นะคะ มันเป็นแบบนั้นเลยนะหลายอย่างนะคะ หลายอย่างเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้จูก็จะมาเล่า 16/8 ให้ฟังเนาะ 16/8 เป็นยังไงการทำ IF นะก็คือ intermittent fasting นะคะ ก็คืออดเป็นช่วงเวลานั่นเองนะคะเอาตัวอย่างให้ง่ายให้ฟังเลยนะคะจะเข้าใจง่ายๆก็คือกินเหมือนพระกินนั่นเองพระกิน2มื้อจูก็กิน2มื้อแต่ว่า จูจะเริ่มกินอาหารมื้อแรกของจูก็คือ เที่ยงวันนะเที่ยงวันเริ่มอาหารมื้อแรกเลยก็คือ ก็เป็นพวกแป้งเชิงซ้อนนะคะเป็นพวกข้าวกล้องพวกมันพวกเผือกพวกฟักทองนะคะจะเป็นพวกนี้นะเป็นแป้งเป็นมันแก้วนะคะ มันฝรั่งอะไรประมาณนี้นะ ให้กินแบบนี้ข้าวก็ประมาณ 1-2 ทัพพีนะคะประมาณนี้ก็ให้ตัดผลไม้ออกไปนะ งดน้ำตาลนะคะถ้าพูดถึงน้ำตาลเนี่ยถ้าเรางดน้ำตาลไปเนี่ย เราจะเลิกติดหวานได้เลยนะคะก็คือมีพี่คนนึงมาเม้นบอกว่าตอนนี้แกไม่ติดหวานแล้วนะคะก็คือทำตามจูนี่แหละแกกินหวานไม่ได้เลยนะคะถ้าเรากินหวานเข้าไปนิดเดียวหวานบาดคอเลยนะคะหวานบาดคอของจูก็คือหวานติดคออยู่ตลอดเวลาเนี่ย แม้แต่กระทั่งผลไม้ที่แอปเปิลซีกหนึ่งจูยังกินไม่ได้เลยมันหวานเกินไปนะคะ คือแต่จากแต่ก่อนเนี่ยปรุงก๋วยเตี๋ยวจูต้องน้ำตาลอย่างต่ำเป็น3ช้อนกับน้ำส้มอีก3ช้อนจูต้องกินรสเปรี้ยวหวานเท่านั้นนะคะประมาณนี้ พูดไปก็ยาว อีกก็มื้อจบของจูนะคะจูเริ่มมื้อเที่ยงใช่ไหมมื้อจบของจูก็จะเป็นตอน2 ทุ่มแต่ว่าจูไม่จบตอน2 ทุ่ม จูจะให้มันย่อยก่อนนอนประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็คือจูจะจบตอน 4 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นนะคะช่วงมื้อเย็นจูจะกินเป็นถั่วปั่นอาหารที่มันย่อยง่ายๆที่มันย่อยทันเราจะนอนนะคะเพราะว่ามันจะได้เข้าสู่กระบวนการ fasting ไวขึ้นนะคะ fasting คืออะไร ช่วงที่เราอดเนี่ย ช่วง fast เนี่ยคือช่วงที่เราอดไม่กินอาหารใดๆที่มีแคลอรี่นอกจากน้ำเปล่ากับกาแฟดำกับเกลือดำฟังจูดีๆนะคะ ช่วงที่เรา fast ช่วงที่เราอดพอมันเข้าสู่กระบวนการปั๊บเนี่ย มันจะดึงไขมันที่อยู่ในช่องท้องของเราอะที่มันลดออกยากกว่าเพื่อนน่ะตามแขนตามขาตามต่างๆที่มันออกยากอะออกมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ในช่วงที่มันกำลังใช้พลังงานพวกนี้อยู่อะอย่ากินอะไรที่มันมีแคลอรี่เข้าไปนั่นคือถ้าเรากินอะไรที่มันมีแคลเข้าไปอ่ะมันจะใช้พลังงาน ใหม่ทันทีนะคะมันจะไอพลังงานเก่าที่มันสะสมอยู่ก็คือพวกไขมันนั่นแหละมันจะหยุดการเผาผลาญทันทีมันจะหยุดการใช้พลังงานเก่าทันทีนะคะนั่นแหละคือทำไม เราอยากกินอะไรที่มันมีแคลอรี่ในช่วง fast นั่นคือข้อห้ามนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำ fasting เนี่ยเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้สำหรับใครที่ลดน้ำหนักใหม่ๆนะคะมันจะทำให้เราท้ออีกอย่างหนึ่งบาดเจ็บก็ง่ายนะคะเพราะว่าน้ำหนักตัวเราค่อนข้างเยอะนะวิ่งเยอะก็ไม่ได้ เดินเยอะก็ไม่ได้ขาสีกัน <laughs> เลือดออกอะไรประมาณนี้นะอุ้ยอ้ายไปหมดคือหงุดหงิดตัวเองมันหงุดหงิดอยู่ภายในตัวเองนะคะมันหงุดหงิดตัวเองนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ให้เราคุมอาหารก่อนอาหารนี่ 80% เลยนะคะเรื่องออกกำลังกายนี่แค่ 20% นะคะการคุมอาหารนี่ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถ้าเรามาออกกำลังกายมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะมันไม่ใช่ต้นเหตุนะต้นเหตุก็คือการเอาเข้าไปการกินเข้าไปนี่แหละนะการกินอาหารที่เราไม่เลือกกินนี่แหละนะคะ ให้จูอยากก็จะให้เน้นโปรตีนนะคะให้เน้นโปรตีน พวกไข่กินทั้งฟองเลยนะคะไข่กินได้ 3-4 ฟองต่อมื้อเลยนะพวกเนื้อหมูน่องไก่ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นอกไก่นะ พวกเนื้อให้กินเท่า อุ้งมือฝ่ามือเรานี่แหละนะคะนี่แหละพวกโปรตีนเนื้อนี่แหละนะคะแล้วก็ข้าวอีกนะ2 ทัพพีนะคะอย่างไม่ทรมานมากเนาะ ก็ประมาณนี้ผลไม้ให้ตัดออกนะผลไม้ตัดออกแล้วก็แป้งพวกแปรรูปอย่ากินนะคะให้กินพวกอาหารที่มาจากธรรมชาติที่สุดนะ ใครที่เข้ามาใหม่ฟังเอาไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ 12/12 ก็คือ ทำยังไง 12/12 ก็คือ กิน12ชั่วโมงอด12ชั่วโมงสมมุติว่าเรากิน8โมงเช้าแล้วก็มาจบตอน1ทุ่ม นะเราจะแบ่งกินเป็น2มื้อก็ได้3มื้อก็ได้นะคะให้แบ่งเป็นมื้อใหญ่เลยอย่ากินจุกจิกอย่าสแน็คนะคะอย่ากินของจุกจิกไม่ใช่ว่าในชั่วโมงกินนี่ กินทั้งวันทั้งวี่เลยกินอยู่ตลอด บ่เศร้าซบเศร้าปากนี่ก็ไม่ได้นะคะกินแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะกินไม่ได้แบบนั้นไม่เอา มันต้องหยุดช่วงเวลาให้กระเพาะมันย่อยได้บ้างนะคะให้มันย่อยเสร็จสรรพก่อนนะคะไม่ใช่ว่ากินของใหม่เข้าไปทับถมกันมันยังย่อยไม่เสร็จเลยนะคะย่อยอยู่ทั้งวันน่ะไม่ได้ดึงพลังงานมาใช้เลยนะคะมันเป็นแบบนั้นนะ สำหรับใครที่ ทำไม่ได้นะคะก็ให้ทำ 12/12 ไปก่อนนะคะก็คือเราก็ทำประจำอยู่แล้วแหละ ช่วงที่เราหยุดกินเนี่ยหลัง1ทุ่มหรือว่าหลัง5โมงเราอาจจะจบ5โมงเย็นก็ให้เรากินแค่น้ำเปล่าตื่นมา8โมงก็กินข้าวปกตินะคะ ก็ ช่วยได้นะคะก็ช่วยได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ อยากจะทำ 14/14 ก็ทำได้ก็คือกิน14ชั่วโมงอด14ชั่วโมงนะคะก็เหมือนกันเลยนะคะนับเวลาเอาสำหรับใครที่เข้ากะนะใครที่เข้ากะก็ให้นับเวลาตื่น เป็นเวลากินนะคะนับเวลานอนก็คือให้หยุดกินนะคะ เราเลือกช่วงเวลาฟาสเอาเลยไม่มีเวลาที่ตายตัวเพราะว่าคนเราเนี่ยทำงานเข้ากะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเข้า1 ทุ่มเลิก7 โมงเช้าประมาณนี้นะคะมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเข้าตอนเช้าเข้ากะตอนเช้าเข้ากะบ่ายอย่างนี้นะคะกะเที่ยง เลิกกี่ทุ่มก็ว่ากันไปนะคะเอาตามที่เราสะดวกเลยนะ ให้เลือกเอานะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ สำหรับใครนะคะที่ บอกว่าทำ IF แล้ว ผมร่วงนะผมร่วง นี่เลย เกลือดำนะคะตอนแรก จูไม่เชื่อนะจูไม่เชื่อแม่แม่แนะนำให้จูกินเกลือดำสิลูกเพราะว่า จูให้นมลูกอ่ะจูผมร่วง จาก4 เดือนอ่ะหลังจาก4 เดือนอ่ะจูผมร่วงเป็นกำๆเลยคือผมทั้งบ้านมีแต่จูทำกับข้าวผมจูไปหล่นในกับข้าวตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบยาวเฟ้ยเป็นกำมือเลยทีนี้แม่ก็เลยแนะนำให้จูกินเกลือดำนะคะจูก็เลยมาศึกษา ไอ้เกลือดำมันมีซัลเฟอร์เยอะมันแบบ มันเสริมสร้างเคราตินบำรุงเคราตินนะคะก็คือพวกเคราตินเนี่ยมันไป ช่วยแบบเรื่องคอลลาเจนนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยนะคะเกลือดำเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันพวกเคราตินอ่ะมันบำรุงผมบำรุงเล็บของเรานะคะใครที่ผมร่วงจูแนะนำเลยนะคะใครที่ผมร่วงหน้าเป็นสิวนะหน้าเป็นสิวอันเนี้ยช่วยได้เลยนะคะช่วยได้จริงๆนะจูผมหยุดร่วงแล้วนะคะใครที่ทำ IF แล้วผมร่วงอ่ะจูแนะนำให้ชงดื่มนะคะ3 หยิบมือ ต่อน้ำ1 แก้ว ถ้าน้ำ1 ลิตรเนี่ยถ้าน้ำ1 ลิตรเนี่ยให้ชง1 ช้อนชากับน้ำ1 ลิตรจิบตลอดจิบกินตลอดทั้งวันนะคะกินเป็นน้ำแร่ไปเลยเพราะว่าเขามีแร่ธาตุอยู่84 ชนิดนะคะเกลือตัวนี้จูไม่ได้อวยนะอันนี้ก็คือเรื่องจริง ตอนแรกจูก็ทำใจกินไม่ได้หรอกเพราะว่ามันกินเหมือนน้ำเน่าจูจะโทรไปด่าร้านเขาแล้วนะแต่ว่าเฮ้ย ทำไมเอาเกลือเน่ามาขายจู <laughs> คิดแบบนั้นแล้วจูทำใจบีบ กั้นใจกินน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่ถ่ายไม่ออกนะจูแนะนำ เป็นเกลือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยนะใครที่หน้ามันหน้าเป็นสิวเนี่ยแนะนำใครที่ รู้สึกว่า ตัวเองผิวหนังเหี่ยวย่นผิวไม่ลื่นนะจูแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้เอาไปละลายแล้วก็ไปผสมในแชมพูนะสระผมเนี่ยหัวไม่คันนะคะ หัวเราที่มันจะมันอ่ะมันก็จะไม่มันนะคะลองเอาไปทำเอามาล้างหน้าขัดผิวคุมมันได้ดีมากเลยนะคะลองเอาไปทำดูนะเดี๋ยวจูจะทำคลิปสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นแหละใครที่ทำ IF แล้วผมร่วงเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วผมร่วงนะคะใครที่ขาด วิตามินต่างๆแร่ธาตุในร่างกายอันนี้ ชง กินเป็นน้ำแร่ดีมาก คือใครที่คลอดลูกอ่ะจะรู้ว่ามันร่วงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจูเป็นคนที่แบบว่าข้อเข่ามันดังกอกแกกกอกแกกแบบนี้นะ พอจูกินอันนี้เข้าไปอ่ะไออาการกอกแกกปวดข้อของจูอ่ะมันดีขึ้นมันเกิดจากการที่แบบว่าจูน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็แคลเซียมจูค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า จูให้นมลูกด้วยนะคะ สารอาหารมันเราอาจจะกินได้ไม่ครบนะคะ จูก็เลย เสริมตัวนี้เข้าไปนั่นแหละนะคะ นั่นแหละ ใครที่ถ่ายไม่ออกก็ให้กินนะคะ มันช่วยได้จริงๆ ส่วนใครที่บอกว่าผมร่วงการทำ IF ก็ให้กินไข่นะคะ เราขาดโปรตีนนะ กินไข่เข้าไป 3-4 ฟองต่อวันเลยนะคะ ต่อมื้อ แล้วก็พวกกล้วยหอมนะคะ พวก นี่แหละเกลือดำนะคะ แล้วก็ พวก มะเขือเทศนะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาตอบคำถามให้แล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้จูก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ จูคิดว่า ถ้าใครมีคำถามก็ให้พิมพ์ทิ้งไว้กันแล้วกันนะคะ ถ้าใครทักมาในแชทก็ พิมพ์คำถามให้ยาวเลยนะคะ เอาให้จบที่ตัวเองสงสัยพิมพ์ตั้งไว้เลย เดี๋ยวจูจะเข้าไปตอบนะคะ เพราะว่าจูก็เหมือนอย่างที่บอกอะจูไม่ค่อยมีเวลาลูกแย่งโทรศัพท์ ถ้าใครที่มีลูกอายุเท่าจูที่เขากำลังแบบว่าอยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาแย่งโทรศัพท์จูไปนะ <laughs> จูตอบไม่ได้นะคะนั่นแหละ จะมาไม่ค่อยสามารถพิมพ์โต้ตอบได้แบบนั้นนะคะ บางทีจูก็เข้าไปตอบนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักนะคะ ถ้ามีอะไรก็ทิ้งคำถามมาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้จูคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ทักมาซื้อเกลือดำกับจูไม่ต้องทักมาซื้อกับจูนะ จูไม่ได้ขายค่ะ จูไม่ได้ขายเกลือดำนะคะ อันนี้ บอกไว้เลยนะคะ ก็ให้ไปซื้อกับร้านที่จูบอกแล้วเพราะว่าจูซื้อจากร้านนี้นะคะ เพราะว่าจูเคยซื้อยากรดไหลย้อนจากร้านนี้นะคะ ก็เลยคุยกันถูกคอเขาก็เลยให้ไอจูปรึกษาเรื่องกรดไหลย้อนเขาเพราะว่าตัวจูเองก็เป็นแฟนก็เป็นนะคะ ช่วงนั้นก็เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นหายแล้วนะคะ จูไม่ได้เป็นแรงอะไรมากมายนะคะ ก็นั่นแหละก็เป็นเหตุผลแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทักมาซื้อกระดำกับจูนะคะ สำหรับคลิปนี้จูก็ไปแล้วค่ะ